ผลไม้พวกนี้นี่ ดูมีประโยชน์จัง สดๆใหม่ๆน่ากินจังเลยเนาะ โอ้ดูนี่สิน่ากินจังเลยลูกพอดีพอดีเอางั้นแหละ ของมีประโยชน์ซื้อไปฝากลูกดีกว่าแต่ที่ไม่ได้ซื้อเนี่ย เพราะว่า อาจจะเต็มตู้องุ่นลูกชอบกิน กล้วยnichaก็ชอบกิน มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย จะกลับบ้านและกลับดีกว่า เจ๊ครับ อะไรเหรอคะ เจ๊ครับพอดีต้องจ่ายตังค์ก่อนนะครับโอเคค่ะกี่บาทแล้วคะ นี่เป็นร้านขายข้าวโพด ปิ้งกับไส้กรอกปิ้งครับ ไปเชิญไปข้างในห้างมันครับ อ๋อค่ะคุณเชิญเดินไปทางขวามือได้เลยครับขวามือโอเคค่ะ อ้าวนั่นเพื่อนนี่ช่างมันเถอะไม่ต้องทักเขาหรอก ลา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  คุณคะช่วยบอกทางให้หน่อยได้ไหมคะว่าทางไหนเนี่ยเป็นทางแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อผมเองครับ ครับ อ๋อค่ะ ทั้งหมดรวมเท่านี้กี่บาทล่ะคะ นั่น100 บาทครับ100 บาทไม่มีนะคะมีแต่100 บาทค่ะ อ๋อครับครับครับ เอ้ย เดี๋ยวนี่ค่ะเงินค่ะ ไม่มีเงินเลยครับ ดิฉันแกล้งค่ะเงินมันอยู่ที่ไหนเหรอคะตู้ ATM ครับ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดิฉันขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ได้ครับ ลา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 100 บาท โอเคนี่ค่ะ100 บาทค่ะ ขอบคุณครับ ค่ะ ชื่อปะเลบลืบปึ๊บบา <laughs> ชื่อวลิเวลาบึบบบบา คุณครับ คุณเป็นอะไรไหมครับเปล่าค่ะพอดีฉัน ชอบช้อปปิ้งในร้านนี้ค่ะตลาดที่นี่มันดูแบบตื่นเต้นดีค่ะ อ๋อครับครับครับนั้นกลับดีกว่านะคะเดี๋ยวครับคุณลืมอันนี้นะครับ อ๋อค่ะ จะมาละบะลุยบุยบุยบะละบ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 ะ เสร็จแล้วครับ อ่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววางให้ก่อน ลาลาลาเดี๋ยวนะคะตะแกะ ถุงเนี้ย ให้หรือเปล่าคะ ให้ครับแต่ว่าถ้าคุณมีตะกร้าของคุณแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ฟรีได้ไหมคะ ไม่ได้ครับถ้าคุณมีสิ่งของใส่เนี่ยยังฟรีได้ครับ อ๋อค่ะโอ้ยใจร้ายจังเลย เอ้าสวัสดี เอ้าสวัสดีมาทำอะไรเนี่ย ฉันจะมาซื้อผลไม้ให้นิชากับทีก้า เฮ้ยขอบายนะเอาทำไมไม่คุยกันหล่อนล่ะ ลูกฉันน่ะชอบกินผลไม้ถ้าเห็นองุ่นนะเขาจะบอกให้แม่รีบล้างแล้วก็มากินเลยแหละ โอเคบายเดี๋ยวไว้วันหลังอ่ะค่อยโทรมาหานะ อ๋อโอเค งั้นใช้วิธีวาร์ปของลูกสาวฉันดีกว่า3 2 1ไม่ใช่3 2 1อ่ะลูกจ๊ะแม่ซื้อผลไม้มาเดี๋ยวแม่รีบล้างนะ ลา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  โอ้ยปิดน้ำดีกว่า ลูกๆหยิบมันมาได้นะเดี๋ยวแม่วางไว้ตรงนี้นะ <laughs> อยากกินไหนกินไปได้เลยนะเดี๋ยวแม่จะไปเรียกนิชานิชาลูกนิชา โอ้ยนิชาหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ทำไมเหรอคะเรียกหนูทำไม นี่ลูกมา ไปกินผลไม้ได้แล้วล้างมือเสร็จยังเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำ ลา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  ไม่ต้องปิดชุดหรอกมั้ง ชุดเปียกก็ชุดเปียกไป ขอให้ได้อาบน้ำตัวไม่เหม็นเต่าไม่เปียกไม่แฉะก็พอแล้ว ลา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  โอ้ยพ่อง่วงแล้ว โอ้ยหลับดีกว่า ขอฟ้าลิ้วขอฟ้าลิ้ว <laughs> ทีก้าแม่บอกว่าหยิบผลไม้มากินได้ลองกินไหม เอ้ยแต่พี่ลืมนะพี่ต้องทำอะไรอีก ทำการบ้านไงครูสั่งให้ทำอีกแล้วโอ้ยพี่อยากจะกินแต่ต้องทำก่อน เดี๋ยวไม่นั้นตอนเย็นก็ขี้เกียจทำแน่เลย รีบๆทำดีกว่า โอ้ยเมื่อวานก็ได้ทำวันนี้ก็ต้องทำอีก โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลย เหนื่อยก็เหนื่อยไม่อยากทำเลยแต่ก็ต้องทำอ่ะ แม่จะได้ชมเราครูจะได้ชมเราแถมการบ้านก็ไม่หนักมากด้วยแหละ พี่นิชาต้องอาบน้ำ ส่วนทีนี้ผลไม้ทั้งหมดก็จะเป็นของทีก้า <laughs> ต้องไปหยิบตุ๊กตามาเล่นด้วย ถึงจะสนุก แล้วมันจะได้มากินผลไม้กันด้วยมีตั้งเยอะพวกเรากินไม่หมดกันหรอกมั้ง ไอ้ หยิบมาเพิ่ม อู้น่ารักจังเลยตัวนี้ขอเล่นก่อนดีกว่า โอ้นี่เธอโอ้ คุณองุ่นครับ พี่คุณองุ่นครับคือผมอยู่ที่ไหนหรอครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้าพี่อยู่ที่ไหนไม่รู้ ดูนั่นสิมีตุ๊กตากระต่ายตัวเบ้อเร่อเทอและก็ตุ๊กตาตัวหนูเบ้อเร่อเทอด้วย โอ้โห มันเหมือนดูเราแน่เลยอ่ะนี่น้อง คุณกล้วย ระวังให้ดีๆนะคุณกล้วย
ครับพี่ชาย โอ้โห หนูหูใหญ่ ส่วนกระต่ายก็หูยาวน่ากลัวชะมุดเลย
ไม่มีชะมดนะคุณกล้วยมีแต่ชะมัด
อ๋อใช่ครับผมพูดไม่เป็น
เฮ้เฮ้เฮ้ พูดอะไรไม่เป็นเด็กโอ้โห พอลืมตาออกมา เห็นตุ๊กตาที่ตัวใหญ่เบ้อเร่อเธอสองตัวมาจ้องมองพวกเรา น่ากลัวสุดๆไปเลยโอ้ my god
ใช่ฮะ นี่นั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า เผื่อจะได้แอบกินองุ่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีมนุษย์มีมนุษย์ ทุกคน ฉันเห็น เด็กผู้หญิง เขาเล่นตุ๊กตา ฉะนั้นนั่นคือตุ๊กตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นครับ
จริงเหรอโอ้ my god โอ้น่ากลัวจังเลยนี่ทุกคนขอบอกอะไรถ้าใครโดนกินเนี่ยต้องระวังตัวให้ดีนะพวกมนุษย์เนี่ยจะจับเราได้เอาแล้วมันก็จะมากินเราเลยโฮ้ยไม่กล้าดูแล้ว เอ้ยระวังตัวให้ดีๆนะทุกคน
ครับพี่ชาย
เหมือนกันโอ้โห
เสียงอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงเวลเวล พี่นิชาเหรอ พี่นิชาจะทำการบ้านเขาจะมีเสียงได้ยังไงแม่ก็นั่งอาบน้ำอยู่เขาไม่ร้องเพลงหรอกเขาบอกว่าร้องเพลงแล้วอ่ะ พอเขาร้องเพลงตอนอาบน้ำอ่ะ เขาร้องไม่เป็น แล้ว พ่อเขาก็หลับอยู่เขาจะไปพูดละเมอได้ยังไงนอกจากละเมอกับฝัน แล้วตุ๊กตาพูดได้เหรอไม่เอาไม่เอาตุ๊กตาพูดได้ แล้วตุ๊กตามันจะพูดได้ไงมันไม่มีชีวิตนะ แต่ได้เสียงจากในตะกร้า ในตะกร้าเหรอ
นี่เธอพวกมนุษย์จะมาดูเราแล้ว
อ้าว ทิก้าคิดเกิดเรื่องใหญ่แล้วแน่เลยทิก้าทิก้า
ฮะ โอ้ my god ทิก้าเป็นอะไร โอ้ทิก้าเป็นอะไรลูก
ผลไม้พูดได้ <laughs> ทีก้า ผลไม้จะพูดได้ยังไงน้องมันไม่มีชีวิตนะรู้ไหม แต่หนูได้ยินนะแล้วหนูก็เห็นปากมันขยับด้วยค่ะ ปากมันขยับไหมนะน้องตาฝาดหรือเปล่าผลไม้เราจะพูดได้ก็ปากขยับได้
เฮ้ย ใช่ลูกโอ้โห มันจะขยับได้ยังไงมันจะพูดได้ยังไงโอ้โห นี่ลูกก็ตาฝาดแล้ว
<laughs> ลูกจ๊ะผลไม้มันจะพูดได้ยังไงลูกมันไม่มีชีวิต ทีก้า ฝันอีกแล้วละสิ แต่เมื่อกี้หนูก็ไม่หลับนะคะแต่หนูเห็นจริงๆแล้วหนูได้ยินเสียงจริงๆเลยค่ะ ทีกา ย่า
หุยเงียบๆสิ
นี่ โห ฮ่า โอ้ เห็นไหมคะมันพูดได้
เอาแล้ว นี่น้องนี่พี่ตอนเนี้ยพวกมนุษย์น่ะจับได้แล้วว่าเราแหวกพูดมันจะมากินเราแน่ระวังตัวระวังตัว
โอเคครับพี่ โอเคครับ เฮ้ย ทำยังไงดีพี่หนูกลัว เรื่องใหญ่แล้วพวกผลไม้พูดได้
ทุกคน ตอนนี้โอ้ยผลไม้เนี่ยพูดได้ โอ้โหกลัวจังเลยโอ้
กลัวผลไม้พูดได้
ทุกคนคะตอนนี้ผลไม้มันพูดได้จริงค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่เชื่อทีก้าตอนนี้เชื่อแล้วค่ะมันพูดได้จริงโอ้ยทุกคนคะเดี๋ยวทีก้าเนี่ยกลัวอยู่ตอนนี้nichaก็ต้องรีบบายแล้วค่ะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะสุดท้ายก็คือกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้ย
เอ๊